สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับมันมาแล้วไลผมเนี่ยนะฮะมันไส้ไเด็กคนนี้มานานแล้ววันนี้มันมาหาผมถึงอุบลถึงร้านผมมานนี้เลยวันนี้เลยสวัสดีนี่แจ็คแป๊โผล่าเนี่ยเออวันดีน้องจำผมไม่ได้ได้วยกมีข้าวกินไหมพี่ <c oughs> แวะมาอุบลอยากหิวข้าวอยากกินข้าวเหนวะข้าวอมี สวัสดีคร e ับพี่น hey. ้องครับนี่คือแจ็คแป๊บโหผมก็ติดตามเขาเป็น f c เขาแต่หลายครั้งหลายๆคนนะครับมีข้อสงสัยเช่นกันกับผมว่าเห็นมันเกลียนหน้าดูมันไปที่ไหนมันมั่วหน้าดูวันนี้ผมว่าจะจับมันตรวจฉี่หน่อยวันนี้ตรวจฉีเลยกินเลยผมเป็นลูกค้านั่นเนี่ยไม่ได้จะตรวจฉีก่อนเลยเกินข้าวตอนต้อนรับอะไรอย่างนี้ไม่ใชต้องกินข้าวกินไรเออ น้องออน้องมีอะไรกินน้องอยากกินอะไรไม่ต้อง,องเดิดนทางไกลไมออ่ไม่ต้องออวันนี้เ่ยพี่ขอตรวจฉี่เราก่อนเลยเอากันเรอ,เอ,อตรวจฉี่อยากตรวจฉี่มีหลายคนบอกว่าพี่จับไอ้แจ็คตรวจฉี่ผมดูหน่อยแต่แจ็คตรวจฉี่ให้ผมดูหน่อยผมกินข้าวก่อนไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยอเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวที่เรามาเราได้เป็นลูกของลูกค้าเลยหน่อยจะตรวจเลยเลยเดียวเดี๋ยวอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิ ผมอ,อ,อยู่ข้าวนี่พี่มาไกลจะตรวจฉีอะไรนี่อย่าดื้อดิดเอาเลยเหรอ,อ,อเอาเลยมาตวรวจฉีเลยโอ้คุณตรวจได้เลยเหรอนี่อย่างเงี้ยตายแล้วดูดิครับออโอ้โหเป็นลูกค้าอย่ามาเด้อครับอย่างเงี้ยมาแล้วเจอเงี้ยพวกเน็ตไอดอลต่างๆนะจบแล้วแทนนี่จะได้เออนั่งกินโต๊ะไหนน้องวีพีเปล่าเอา,อางี้นะวันนี้นะครับ รงอจิน้อ,นองคนนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เขาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงฮอเลาะให้ผู้คนมามากมายในรูปแบบคอนเทนต์ที่เขาผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มของเขาวันนี้ต้องขอบคุณน้องชายผมเดินทางมาเที่ยวหาพี่ชายถึงอุบลแต่ก็อย่างที่บอกสิ่งที่ขาดใจก็ยังขาดใจ ก็ยังขาดใจไงว่ามันดีดเปล่ามันก็กินข้าวกินอะไรก่อนก็ได้เออน้องเล้ยเดินทางมาจากไหนวะเออคําถามแรกนะน้องเดินทางมาจากไหนวะเออไม่ครับไม่ละคนอื่นคนอื่นจะถามแต่สําหรับแจ็คแป๊บสำหรับแจ็คแป๊บโพนี่ผมไม่ถามเลครับคนอื่นจะถามอยู่นิ่งนะนนี่นิ่งนะนี่นิ่งกันนี่จะดีสู้เสือจะดีสู้เสือจะดีสู้เสือโทรเลยแล้วกันให้ตำรวจเข้ามาเลยตรวจ ไอหยอกหยอกตัวดีพี่มาผม้อมแล้วนะนี่ครับเดี๋ยวตัวจริงเลยครับหลายๆคนบอกว่าพี่จับไอ้แจ็คแป๊กโพตัวฉีให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวตัวฉีเลยออามาตัวฉีเลยนีอ่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจของหลายๆคนหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าแจ็คนี่นี่ แจ้งนี่มันหลีดป่าพี่จนนี่ทำไมมันเกียนยังเลยมันไปไหนมาไหนนี่มันพังห้องที่เขาไปหมดเลยคนนี้เนี่ยร้นาน,าน,านอาหารมันวัยรุ่นถึงไม่กล้าเข้าไงดูจากทรงกันเนี่ย <c oughs> ว่าวัยรุ่นกันคนอื่นไม่ <c oughs> ตรวจตรวจแต่แจ็คนี่ยมามาเอฟซีแจ็คจะได้รู้เอฟซีแจ็คทั้งประเทศจะได้รู้เออา นี่นะฮะของแค่ตายแล้วสั่นละสั่นละสั่นละสั่นสู้เวยเรียสั่นสู้สั่นสู้ใช่ไหสั่นสู้สั่นสู้ป่ะอันนี้อะไรกองมานี่นี่ไปดิกูล้ออะไรล่ะเฮ้ยตัวฉีกูไปแล้วกูจะอยู่ทํา่ะไปอะพี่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 ผมยอมเองครับพี่ไอ้เจ้านี้นะ ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นผมบอกแล้วผมไปทำใจมาผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นอย่าขัดขืนเจ้าพนักงานนะอย่าขัดขืนพนักงานนะไอ้นี่ซื้อตามหลักวผิดไหมอะไรนะตามหลักก็ผิดไหมสมมติว่าตำรวจไม่ผิดไม่ผิดไม่ได้วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมานละไม่ผิดไม่ผิดวิ่งไปก็ยังไม่ผิดเลยอ๋อสมมติเจอด่านนะอะไรนะสมมติเจอด่านนะนะตำรวจเรียกเขากำลังกะตรวจแล้วไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดผิดถ้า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 ต่อสู้ขัดขืนะผิดแน่นอน แต่ถ้าแจ็คต่อสู้กับขืนเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่เต็มเต็มกราบผิดแต่ถ้าอยู่ระหว่างเจรจาพูดคุยเพื่อตามตามขั้นตอนอะไรพวกนี้เราเราหนีไปก็ยังก็ยังไม่ผิดเนี่ยไม่รู้จะผิดข้อหาอะไรเอาหนีเจ้าพนักงานได้หลบหนีไงแล้วก็ยังมันมันความผิดยังไม่สําเร็จความผิดยังไม่ได้เกิดอะไรนะอ๋อเอออันนี้เป็นการพิสูจน์ทราบถึงแม้ว่าการตรวจฉีดพบว่าพบว่า มีฉี่ในกระบวนการขั้นตอนตรวจนี่พบในการขั้นตอนเบื้องต้นเทสเขาเรียกว่าเทสเบื้องต้นพบว่าเป็นฉี่มีผลบวกเนี่ยกระบวนต้องส่งตัวฉี่ตัวนี้เนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนนะต้องส่งไปโรงพยาบาลอีกเพื่อไปเอาใบรับรองผลจากโรงพยาบาลเพื่อมาแน่เพื่อทำการบันทึกจับกลุมอีกอ๋อผมไม่รู้ไงว่าผมไม่เคยเลยไม่เคยผมโอ้ยกูว่ามึงเคยมามามาฉี่ฉี่จะไปแจ้งตรวจฉี่เลย ผมเพิ möglich, ่งเยี่ยวมาเลยพี่ปวดแล้วไม่ปวดนะดิเพิ่งเยี่ยวมาตอนจะขึ้นรถพี่ผมเพิ่งเยี่ยวมาสันหน้าเหลืองนะครับสันหน้าเหลืองแล้วผมเพิ่งเยี่ยวมาพี่จริงผมก็ไม่รู้จะเยี่ยวยังไงนะคนมันปวดเยี่ยวอ่ะเนาะคนมันเยี่ยวมาแล้วแหะพี่อผมทุกยังไงอ่ะทีเนี้ยคนมไม่ปวดอ่ะต้องเยี่ยวดิเนาะต้องล้อก่อนไม่ลากแป๊บนึงครัพี่กินข้าวกินอะไรก่อนก็ได้ แจ็คแพนโฟนะครับวันนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าพี่จอนนี่จะไปแจ็คแพนโฟตรวจฉี่ให้ดูหน่อยนะครับวันนี้นะครับน้องชายน้องสุดเลิฟผมเดินทางมาถึงอุบลพอมาถึงหน้าห้องน้ําตอนนี้บอกว่าฉี่ไม่ออกนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองกันนะก็เดี๋ยวผมสั่งข้าวก่อนเลยโอเลี้ยงอะข้าวมันไก่วกันผมสั่งไ้ก่อนเพื่อเพื่อจ้างมัดเลยนะ เขาผัดด้วยเพราะมันควบคุม24ชั่วโมงมันต้องกินอีกสองสองคาบเขาผัดด้วยเขาผัดคาบหนึ่งพอตอนเช้าค่อยส่งฟ้องตอนเช้ามาเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนน้ำเปล่าเนาะส่งฟ้องแล้วติดต่อผู้คนมาประกันตัวยังประกันตัวหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองรอรอตรงนี้ก่อการงานอย่าเพิ่งรีบติดต่อเดี๋ยวพวกกันรู้กันทั้งบ้านกันเลยนะติดต่อกลับไปเนี่ยพร้อมแล้วมาพร้อมแล้วเอาไปฉีดไปฉีดใส่นี่นะพี่นะอฉี่ใส่นี่หยดเดียวปึ้งเดียวเดียวนะ ตัวฉีเลยตัวฉีแจ๊คแป๊บโพหน่อยอสวยแล้วมาจะ <c oughs> ได้กินคง, <c oughs> คงกินข้าวต้องบายอะไรเงี้ยมีข้อสงสัยทั้งประเทศเออ FC แจ๊คแป๊บโพกก็ทั้งประเทศไปที่อื่นเห็นไปเผาร้านคนนั้นคนนี้เกียนร้านคนนั้นคนนี้มาร้านนี้เจอจับตัวฉีเลยเออเรียบร้อยเลยจับตัวฉีเลยเอืมนิดเดียวไม่ใช่ล้นซองแล้วน้ <c oughs> อง มีคนมาแบบล้มจองมั้ยพี่ชายน้องนี่กล้องมามาดูนี่คือความน่ารักของแจ็คแป๊บโฮครับวันนี้ก็จริงๆแล้วคอนเทนต์นี้ที่ถ่ายกันแบบนั้นแหละพอเป็เกมก็จะบอกอีกแบบถ่ายคู่กับน้องอ่่านีตอนนี้เหรียญมันยังไม่ออกนี่คือความน่ารักของเพื่อพอตรวจเจอไอ้แจ็คไอ้สัตว์มึงไปลงพักอ่านะฮะนี่ผลหยอดลงสวัครับกล้องมาดูใกล้ย้อนแสงไหมกล้องมาดูนี่เอาไปแล้ว ดูผลทีนี้มาลุ้นกล้องซูมซูมแจ็คม,ม,มือแจ็คมือแจ็คมึงกุญแจมืออยู่ไหน <c oughs> ชัดไหมชัดไหมเป็นโควิดชัดไหม <c oughs> ชัดไหมชัดไหมเป็นโควิดอมชัดอยู่เนาะชัดไหม <c oughs> ชัดครับกล้องเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆคนดูไหนล่ะชัดอยู่ตรงไหนกูเห็นแต่กางเกงยีนกูอ่าชัดไหม โควิดเฮ้ยมาวะมาพี่มามาดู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 มาแม่มามากี่เส้นวะเฮียเราไม่รู้ด้วย นี่มาอืถ้าเส้นเดียวเนี่ยก็คือเสพจริงเหรอถ้าสองเส้นคือผลลบเหรออ่านี่ไม่มีผลอ่านองชันไว้โอ้อโหบริสุทธิ์น่ารักที่สุดเลยนี่คือเน็ตไอออนตัวอย่างนะครับนะขอบคุณน้องแจ็ค<อ>สันกูรอดแล้วเดี๋ยวเราเซิร์ฟกูก่อนนะแปตรงนะ กี่ขีดปะขึ้นเอ้ยถุงไห่ไถุงอยู่ไหนเอาถุงมาดูก็ได้กี่ขีดถึงจะขึ้นกล้องจับนิ่งๆนี่ผลตรวจของแจ็คสองขีดเฮ้ยผลลบอาวอ่านให้ความรู้เยาวชน เื่อเวลาไปเจอด่นดานเจ้าที่ตำรวจเขียนนะครับมีเยอะตรงไหนถ้าสองขีดน,นะครับมีผลเป็นลบแสดงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีสารเมทเอมเฟตามีนนะครับถ้าขีดเดียวถึงจะเป็นผลบวกนะครับมีผลบวกเป็นโพสิทีฟนะครับอ่านี่คือแจ็คแปรโพู เออหลายหลายคนสงสัย,ยว่าแจ็คมันดีดมันสูบมาหรือเปล่าเป็นทรงเฉยทรงเฉยทรงเฉยมาพี่โอ้โหที่ง่ายเ,เออยินดีต้อนรับนะครับหลายหลายคนหายสงสัยแล้วนะครับนะฮะหายสงสัยเลยฮะยสสยยวันนี้ต้องขอบคุณน้องแจ็ ที่ให้เกียรติเดินทางมาเที่ยวจังหวัดบุราชธาน,นีและจริงๆแล้วพี่เ็เป็นเอฟซแจ็คนี่คือสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนมามากมายด้วยรูปแบบการนําเสนอของแจ็คนะครับวันนี้พี่จอนนี่ก็ได้เดียเเด๋ยวได้มีโอกาสได้นั่งทานข้าวพูดคุยพบปะพูดคุยกับแจ็คนะครับนี่คือตัวอย่างของผู้ที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะนะครับที่เขาก็สร้างความสุขให้กับผู้คนผ่านโลกโซเชียลมามากมายนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆน้องชายนะครับ หลายๆคนนะครับถ้า2อขีดถือว่าเป็นผลลบนะครับผลบวกก็คือขีดเดียวตัวแล้วนะครับตัวฉีดแจ็คเป๊ะโฮไปที่เรียบร้อยนะครับหลายคนสงสัยแจ็คว่าให้จับให้พี่จอนนี่จับตัวฉีดหน่อยตรวจไปที่เรียบร้อยนะครับและน้องเขาก็น่ารักมากเป็นตัวอย่างที่ดีของเงยาวชนหางกาย,ยาเสพติดและสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนเป็นกำลังใจให้แจ็คเป๊โฮและเป็นกำลังใจให้กับ FC แจ็คเป๊ะโฮทั้งประเทศครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ